12 รายการพระเครื่อง หลวงพ่อฑูรย์แห่งวัดโพธินิมิตร ตลาดพลู จะมีรายการใดที่เป็นที่น่าสนใจและเป็นที่เก็บสะสม ไปรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้รายการกันด้วยนะครับ รายการที่ 12 พระปิดตามหาลาภและพระปิดตาลอยองค์ ปี 2533 พระปิดตามหาลาภและพระปิดตาลอยองค์หลวงพ่อฑูรย์วัดโพธินิมิตร ตลาดพลู ท่านได้จัดสร้างพระผงรุ่นนี้ขึ้นมา โดยใช้ผงวิเศษชุดเดิมเมื่อปี 2512 ผสมอยู่ด้วย มวลสารผงวิเศษต่างๆ ประกอบด้วย ผงอิทธิเจ ผงปัทมัง ผงมหาราช และมวลสารอื่นๆ องค์พระจะมีขนาดเล็กแต่มีพุทธคุณมากมาย เป็นรุ่นที่อยู่ในทำเนียบมาตรฐานของหลวงพ่อฑูรย์ และราคายังจับต้องได้ นับว่าเป็นที่น่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งของพระผงหลวงพ่อฑูรย์แห่งวัดโพธินิมิตร รายการที่ 11 พระขุนแผน ยอดขุนพล พิมพ์ใหญ่ พระขุนแผนยอดขุนพลใหญ่ พิมพ์กรุอยุธยา ปี 2527 พระขุนแผนยอดขุนพลพิมพ์ใหญ่ โดยพระรุ่นนี้ถอดพิมพ์มาจากยอดขุนพลกรุวัดราชบูรณะอยุธยา สร้างขึ้นจากพระเนื้อชินกรุวัดราชบูรณะและกรุอื่นๆที่มีการชำรุด โดยนำมารวบรวมหล่อและทำการอธิษฐานจิต ปลุกเสกและทำพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม ปี พ.ศ. 2527 ซึ่งการสร้างพระแต่ละครั้ง หลวงพ่อฑูรย์ท่านจะนิมนต์พระเกจิคณาจารย์มาร่วมอธิษฐานจิตจากหลายๆที่ โดยเฉพาะเกจิที่ท่านมีความสนิทสนมด้วย เช่น หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี หลวงพ่อเสงวัดกัลยา ซึ่งรุ่นนี้ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายและมากด้วยประสบการณ์ อีกทั้งราคาเล่นหายังไม่แพง จึงเป็นที่นิยมอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อฑูรย์ รายการที่ 10 พระชุดจัดสร้างเมื่อปี 2512 โดยพระชุดนี้ประกอบด้วย พระสมเด็จผงสุพรรณ พระพิมพ์หลวงพ่อโต พระสมเด็จหลังยันจมเสาห้า และพระสมเด็จแจวเรือจ้าง โดยเมื่อปี 2512 ท่านได้สร้างพระผงขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่ง โดยใช้ผงวิเศษชุดเดิมเมื่อปี 2485 ผสมอยู่ด้วย และมวลสารเก่าและผงวิเศษมากมายของหลวงพ่อฑูรย์ ที่ท่านได้ไปเสาะแสวงหาผงวิเศษจากคณาจารย์ต่างๆ เช่น ผงวิเศษของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ผงวิเศษของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมาขามเท่า มวลสารต่างๆ ที่ท่านได้เก็บรวบรวมมากพอแล้ว ท่านจึงได้นำมาสร้างพระ โดยทำการบดตำมวลสารต่างๆ และกดพิมพ์กันที่วัดทั้งหมด จัดเป็นพระเครื่องที่มีเจตนาการสร้างดี มวลสารเยี่ยมเปี่ยมไปด้วยพุทธคุณ พระรุ่นนี้จะสร้างเมื่อปี 2512 พิธีพุทธาภิเษกในวันเสาร์ห้า โดยส่วนผสมของมวลสารศักดิ์สิทธิ์ อาทิเช่น ผงวิเศษของหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเท่า ผงวิเศษของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ผงวิเศษสมเด็จวัดระฆัง และพระกุวัดสามปื้มที่ชำรุด ผงตะไบเนื้อชิน พระกุราชบูรณะอยุธยา ผงตะไบชนวนพระพุทธศตวรรษ กระดาษสาลงยันต์108 คาบ ดินจากสังเวชนีสถาน 4 แห่ง ว่าน108 ชนิด ผงอิทธิเจ ผงปัทมัง ผงมหาราช และหลวงพ่อทูล ท่านได้ยังเชิญพระเกจิอาจารย์ในสมัยนั้น ซึ่งเป็นสหมิกธรรมร่วมกับท่านปลุกเสกอีกหลายรูป อาทิเช่น หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี หลวงพ่อเสงวัดกัลยา หลวงพ่อสาวัดราชนัดดา หลวงพ่อเถินวัดป่าเลไล นับว่าเป็นพระที่มีประวัติการสร้างไม่ธรรมดา ของพระผงหลวงพ่อทูลที่มีมวลสารดี และน่าเก็บสะสมยิ่งนัก รายการที่ 9 สมเด็จนางพญาเงินแสน ปี 2509 หลวงพ่อทูลท่านได้สร้างพระรุ่นนี้ โดยใช้มวลสารล้วนแต่ชั้นหนึ่งในการจัดสร้าง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นมงคลจากทั่วสารทิศ เช่น พระเนื้อกูที่แตกหัก พระผงสุพรรณ พระขุนแผนวัดพระลูก ขุนแผนวัดบ้านกลาง และท่านได้รับมอบผงวิเศษ การสร้างพระจากเกจิรุ่นเก่า เช่นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ และรวมทั้งผงศักดิ์สิทธิ์ของสมเด็จนวม จึงทำให้พระรุ่นนี้มีพุทธคุณมาก โดยปกติแล้ว พระพิมพ์นางพญาจะได้รับสมญาว่าราชินีแห่งพระเครื่อง พระแทบทุกพิมพ์ของนางพญาจะมีความงดงามสง่าอ่อนช้อย จึงเป็นที่นิยมของหญิงสาวที่เสาะแสวงหาพระนางพญาที่มีพุทธคุณเข้มขลัง นับว่าเป็นพระผงอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อทูลที่ได้รับความนิยม และเป็นที่น่าสะสมยิ่งนัก รายการที่ 8 พระสมเด็จชันหมากพ่อท่านคล้าย ปี 2498 เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลรุ่นแรกๆ ที่สร้างขึ้นและปลุกเสกที่วัดโพธินิมิตร เป็นพระที่ค่อนข้างหาได้ยาก เพราะจำนวนการสร้างน้อย โดยทำการสร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์ในการที่พ่อท่านคล้ายได้เดินทางมายังกรุงเทพ พำนักที่วัดโพธินิมิตร พ่อท่านคล้ายท่านได้มอบชานหมากที่ท่านคล้ายเก็บไว้ให้แก่หลวงพ่อทูล และหมากอีกจำนวนหนึ่งที่พ่อท่านคล้ายยังไม่ได้ขบฉัน นำมากองรวมกันและปลุกเสกภายในอุโบสถวัดโพธินิมิตร เมื่อประมาณปี 2498 สร้างจากมวลสารที่เหลือจากการสร้างพระสมเด็จเกศมงคลรุ่นแรก ผสมกับชานหมากของหลวงพ่อท่านคล้าย นับว่าเป็นพระสมเด็จที่มีอานุภาพไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน โดยเฉพาะมวลสารของสมเด็จเกศมงคลก็ถือว่าสุดยอดแล้ว จึงเป็นสุดยอดมวลสารทั้งสองมวลสารมารวมกัน พระสมเด็จชานหมากพ่อท่านคล้ายจะมีพิมพ์ที่ไม่ค่อยสวยนัก เพราะเป็นแม่พิมพ์กดมือแบบโบราณ พระจึงค่อนข้างตื้นบ้าง เบี้ยวบ้าง เนื้อปลิ้นบ้าง เนื้อเกินบ้าง จะมีสีขาวแก้มเหลือง สีขาวซีดอมเทา เนื้อจะมีความแห้ง ด้านหน้าตรงพระอุระจะมีแต้มชานหมากของหลวงพ่อท่านคล้าย และปิดทองเปลวแผ่นเล็กๆไว้เป็นสัญลักษณ์ทุกองค์ ด้านหลังประกอบด้วย2แบบคือ พิมพ์พ่อท่านคล้าย และพ่อท่านคล้ายยันนะ จะมีขนาดเล็กใหญ่ต่างกัน นอกจากนี้ยังพบว่ามีแบบหลังเรียบอีกด้วย จำนวนการสร้างประมาณ 3,000 องค์ รายการที่ 7 พระสังฆจายเม็ดมะกำปี 2497 พระสังฆจาย ฝังเม็ดมะกำรุ่นแรกปี 2497 โดยหลวงพ่อฑูรย์วัดโพธินิมิตรเป็นวัตถุมงคลในยุคแรกๆพร้อมกับสมเด็จเกศมงคล ที่เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง พระพิมพ์สังฆจายเนื้อผงน้ำมันฝังเม็ดมะกำโดยเม็ดมะกำปกติจะมีสีแดงดำเรียกว่ามะกำตาหนู การที่จะเกิดมะกำดำขึ้นมาได้สักเม็ดหนึ่งนั้นยากมาก ถือเป็นของทนสิทธิ์หายาก ครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวเป็นอุปเทศไว้ว่าหากผู้ใดได้พบเม็ดมะกำดำ ให้ชำระตัวให้บริสุทธิ์เสียก่อน แล้วจึงค่อยไปเก็บ หรือนำมาทำวัตถุมงคล ทำให้พุทธานุภาพมากมายยิ่งนัก พระสังฆจายเม็ดมะกำของหลวงพ่อฑูรย์ เน้นด้านเมตตามหาเสน่ห์โชคลาภอุดมสมบูรณ์ ด้านหลังมีทั้งแบบจานมือและไม่จานมือ โดยจะสร้างเมื่อปีประมาณ 2495 ถึง 2497 นับว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสะสม และน่าสอดแสวงหายิ่งนัก รายการที่ 6 ขุนแผนกุมารทองเนื้อดินเผา ปี 2495 พระขุนแผนหลังพายกุมารทองยืนถือดาบหลวงพ่อฑูรย์ ปี 2495 พิมพ์นี้ เป็นรุ่นแรกและรุ่นเดียวที่หลวงพ่อท่านได้สร้างขึ้นมาปี 2495 เนื่องจากท่านเป็นชาวสุพรรณบุรี และพระเครื่องพิมพ์ขุนแผนก็เป็นที่นิยมสูงสุดของชาวสุพรรณ ดังนั้นท่านจึงสร้างพระพิมพ์ขุนแผนหลังกุมารทอง ซึ่งมีส่วนผสมดังนี้ เนื้อดินเจ็ดป่าช้า ผสมกระดูก และเนื้อดินของพระขุนแผนบ้านกลางที่ชำรุดมาบดผสมผงพุทธคุณของหลวงพ่อฑูรย์ แล้วกดพิมพ์พระขุนแผนแสนสถาน ทำพิธีพุทธาภิเษก ที่วัดโพธินิมิตร โดยมีสมเด็จพุทธจารย์นวม หลวงปู่โต๊ะ และคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิอีกหลายรูป โดยขุนแผนกุมารทองรุ่นนี้ จะพบกันอยู่สองเนื้อ คือเนื้อดินเผา ออกสีแดงน้ำตาล และเนื้อดินเผาออกไปทางสีดำ พุทธคุณเน้นด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาด ด้วยประสบการณ์รุ่นนี้ที่ผู้ใช้ประสบด้วยตัวเอง จึงเป็นที่บอกต่อกันปากต่อปากถึงพุทธคุณ ทำให้รุ่นนี้เป็นที่นิยมและยังเป็นที่เสาะแสวงหากันอยู่จนถึงทุกวันนี้ จำนวนการจัดสร้างประมาณ 1,000 องค์ รายการที่ 5 พระผงสมเด็จฐานผ้าทิพย์ ปี 2485 พระผงรุ่นนี้สร้างก่อนพระสมเด็จเกศมงคล จัดสร้างจำนวนน้อย การสร้างไม่แน่ชัด และเป็นพระพิมพ์ที่หายาก โดยพระผงรุ่นนี้ได้ใช้มวลสารผงวิเศษทั้ง 5 ของพระสมเด็จพุทธจารย์นวมวัดอนง ผงวิเศษของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า และผงวิเศษของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ นับเป็นรุ่นแรกๆของพระผงของหลวงพ่อฑูรย์ที่ได้ทำการจัดสร้างโดยมีพุทธคุณครอบจักรวาล ทั้งเมตตามหานิยม และแคล้วคลาดปลอดภัย พบเจอในสนามน้อยมาก หากผู้ใดได้ครอบครองแล้ว ก็ยากจะออกมาสู่สนามได้ จึงเป็นที่เสาะแสวงหาของผู้นิยม และลูกศิษย์ลูกหารวมถึงแฟนพันธุ์แท้ของหลวงพ่อฑูรย์ก็ว่าได้ รายการที่ 4 พระผงพุทธคุณหลวงพ่อฑูรย์ ปี 2484 เป็นพระผงอีกรุ่นหนึ่งที่สร้างก่อนพระสมเด็จเกศมงคล ท่านได้เริ่มรวบรวมพระผงพุทธคุณต่างๆ ตั้งแต่ปี 2484 ภายหลังที่ท่านได้รับมอบพระผงพุทธคุณจากสมเด็จพุทธจารย์นวมวัดอนงค์ ซึ่งเป็นอาจารย์ของท่าน จากนั้นท่านก็ได้ออกเดินทางเสาะแสวงหาพระผงพุทธคุณจากครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในยุคนั้น ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี หลังจากที่ท่านได้รวบรวมผงพุทธคุณได้จำนวนพอสมควรแล้ว ท่านจึงได้นำกลับมากดพิมพ์เป็นองค์พระ โดยใช้ผงพุทธคุณล้วนๆท่านรวบรวมมา โดยไม่มีการผสมแต่อย่างใด ทำให้เมื่อกดองค์พระออกมาแล้ว ทำให้พระมีความเปราะบางและแตกหักง่าย ส่วนมากเนื้อจะมีสีขาวละเอียดและร่วนได้ง่าย จึงต้องทาชะแลกเพื่อรักษาเนื้อพระเอาไว้ นับว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีมวลสารเข้มขลัง พอใช้ส่วนผสมหลักในการกดพิมพ์ โดยไม่มีส่วนผสมใดๆเลยนอกจากผงพุทธคุณล้วนๆ ได้ รายการที่ 3 พระกิ่งรุ่น 2 ปี 2494 พระกิ่งรุ่นนี้ สร้างในสมัยหลวงพ่อทูล เมื่อปี 2494 เป็นรุ่นที่ 2 และเป็นรุ่นเดียวของวัดโพธินิมิตรที่หลวงพ่อทูลได้นิมนต์ท่านเจ้าคุณศรีสนแห่งวัดสุทัศน์มาเป็นประธาน และเจ้าพิธีในการสร้าง ซึ่งท่านเจ้าคุณศรีสน ได้นำชนวนเก่า ที่เหลือจากการหล่อพระกริ่งพระชัยวัฒน์ของวัดสุทัศน์มาเป็นส่วนผสมในการเททอง นอกจากนี้ท่านยังกำหนดเครื่องพิธีต่างๆ พร้อมทั้งฤกษ์ยาม ในการเททองเพื่อให้ถูกต้องตามตำรับของวัดสุทัศน์ ลักษณะเป็นพระกิ่งอุ้มบาทขนาดเล็ก เนื้อทองผสม ผิวสีน้ำตาล เทหล่อแบบโบราณ หล่อตัน แล้วเจาะรูใต้ฐานเพื่อบรรจุเม็ดกิ่ง พระเกจิเก่งๆในระดับประเทศยุคนั้น มาร่วมปลุกเสกด้วยจำนวนมาก เช่น สมเด็จพุทธจารย์นวม หลวงพ่อเสงวัดกัลยา หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี หลวงพ่อนาควัดระฆัง หลวงพ่อโชติวัดตโน กิ่งรุ่นนี้จัดสร้างเพียง 900 องค์ รายการที่ 2 พระสมเด็จเกศมงคลรุ่นแรก ปี 2497 มวลสารผงวิเศษทั้ง 5 เช่นมวลสารสมเด็จของพุทธจารย์นวมวัดอนงค์ ผงวิเศษของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า และผงวิเศษของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ พระรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกสุดที่มีชื่อเสียงที่สุดของหลวงพ่อฑูรย์ เหตุที่ได้ชื่อว่าเกศมงคล เพราะมีส่วนผสมของเกศาของสมเด็จพุทธจารย์นวม ซึ่งเป็นอาจารย์ของท่าน ใส่ลงไปเป็นจำนวนมากในการสร้างพระรุ่นนี้ การจัดสร้างเมื่อได้ฤกษ์ที่ท่านกำหนดคือปี 2484 จึงทำการกำหนดให้มีการจัดปริมณฑลอย่างถูกต้องตามตำรา และเริ่มนำมวลสารทั้งหมดมาผสมลงไปในสระศักดิ์สิทธิ์คลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้ว จึงเริ่มลงมือกดพิมพ์ ในขณะที่กดพิมพ์พระก็จะบริกรรมภาวนาไปด้วย เนื่องด้วยจำนวนพระที่มีการจัดสร้างมีจำนวนประมาณ 3-4 หมื่นองค์ ประกอบอันฤกษ์อันที่เป็นมงคลในแต่ละปีจะมีไม่กี่ครั้ง ทำให้การกดพิมพ์พระใช้เวลายาวนานหลายปี จนกระทั่งเสร็จสิ้นเมื่อปี 2497 ด้านการปลุกเสก สมเด็จพุทธจารย์นมวัดอนงได้มาปลุกเสกเป็นกรณีพิเศษ ด้านหลังประทับยันเมตตา เมื่อปลุกเสกเสร็จแล้ว จากนั้นนำออกมาแจกครั้งแรกในงานบุญฉลอง อายุครบ 90 ปีของสมเด็จพุทธจารย์นวม เมื่อวันที่ 1 กันยา 2497 เพื่อแสดงเป็นมุทิตาจิต ของหลวงพ่อทูลที่มีต่อพระอุปัชฌาย์ของท่านเอง ส่วนที่เหลือนำกลับไปไว้ที่วัดโพธินิมิตรและเก็บไว้ในกุฏิของท่าน เมื่อทำวัดเช้า ทำวัดเย็น และมีการปลุกเสกเดี่ยว ทำเช่นนี้ทุกวันหลายเดือนแล้วจึงนำออกมาแจกให้แก่ผู้ร่วมทำบุญกับท่าน พระรุ่นนี้ยังมีการปลุกเสกเพิ่มเติมจากพระเกจิอีกหลายรูป เช่นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี หลวงพ่อเสงวัดกัลยาณมิตร หลวงพ่อสาวัดราชนัดดา หลวงพ่อเถินวัดป่าเลไล พระสมเด็จเกศมงคลเด่นเรื่องเมตตาและความเจริญก้าวหน้าในชีวิต ถือว่าเป็นรุ่นที่มีประสบการณ์มาก และสร้างชื่อเสียงให้แก่หลวงพ่อทูลแห่งวัดโพธินิมิตร ได้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย และรายการสุดท้าย พระกริ่งรุ่นแรก หน้ายักษ์ ปี 2484 พระกริ่งรุ่นแรก สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2484 โดยท่านได้รวบรวมชนวนพระกริ่งยุคเก่าๆหลายสำนักมาหลอมรวมกัน ทั้งเศษเทวรูปโบราณจำนวนมาก ทั้งยังมีแผ่นยันของพระเกจิยุคก่อนปี 2500 รวมอยู่ด้วยมากมาย โดยหล่อแบบโบราณ อุดกริ่งใต้ฐาน พระพักตร์เข้มขลัง ดุดันหน้าเกมขาง จึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า พระกริ่งหน้ายักษ์ โดยท่านได้นิมนต์พระพุทธจารย์นวมวัดอนง ซึ่งเป็นอาจารย์ของท่านมาเป็นประธานในพิธี มีพระเกจิดังแห่งยุคร่วมปลุกเสกหลายรูปด้วยกัน เช่น หลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอก หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี หลวงพ่อโชติวัดตโน เจ้าคุณพลวัดหนัง พระกิ่งชุดนี้ เนื้อหาวันณะจัดจ้าน ออกสำริดแดง พุทธคุณครอบจักรวาล โดดเด่นด้านคงกระพันมหาอุด แคล้วคลาดปลอดภัย เพราะช่วงที่สร้างนั้น เป็นยุคสงครามอินโดจีน เป็นพระกิ่งยุคเก่าที่น่าบูชาและไร้ข้อกังขาของหลวงพ่อ นับว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เข้มขลัง และน่าเสาะแสวงหาอย่างยิ่ง และทั้งหมดนี่คือ 12 รายการพระยอดนิยมของหลวงพ่อฑูรย์แห่งวัดโพธินิมิตรตลาดพลู หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางทีมงานขออภัยไว้ณที่นี้ และฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อเราจะสร้างผลงานที่ดีๆต่อไป วันนี้สวัสดีครับ